ไปยอมรับเลยครับ
เลขไหนก็ทิศ
3647
ธรรมยุ่นนี่บ่
เชิญประที่
ให้เพิ่นเล่นก่อน บ่ทันแล้วเพิ่นเล่นสหายสุราบาดนี้เพิ่นสิเล่นธรรมยุ่น ดาบตำรวจสุเมธวิสูงเรครับผู้ให้การสนับสนุน ทีมงานของธรรมยุ่นนะครับในนามของสหายสุรานะครับ
หายสุรา2ครับ
เอ็มละไปเอ็มละไปมาแทนครับ เชิญ
ขึ้นสูงสูง ลงตะซ่าตกใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงานจง โชคดี
3 3 2 1ไป
ดันไปดันไปดันไปลูกดันไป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  ดันลูกไปดันลูกไป ดันไปลูกดันไปดันไปดันไป สุดยอดของการเดินทางครับพี่น้องครับ ธรรมยุ่นครับ สวยงามมากๆครับพี่น้องครับ ล่างไปล่างไปลูกล่างไปล่างไป
รอแดรอแด
ล่างไป
ไป
40
โย ติดเรียบร้อยครับ
45 50 55ล่างเบาๆ
ยังบ่เปิดเด้อ
ยังไม่ได้ดับนะครับพี่น้องครับ
บางหัวยังบ่เปิดเลยนะ
หัวยังไม่เปิดนะครับพี่น้องครับ
เอาในล่างใน
ในหลังในครับ
โอ้ยผู้ใดก็จะมันเข้าข้างเจ้าของครับเนาะ
วันยังติดแล้วก็จูงเข้าหลังนี่ครับ
หลังเมตรนะครับพี่น้องครับลงมาล่างจะเห็นนะครับธรรมยุ่นครับ สหายสุรา2ครับ เอาละครับพี่น้องครับลุ้นกันครับ
190
เอาได้ลุ้นกันแล้วครับได้ลุ้นกันละ
ควันยังติดนะครับ
เอา ดับแล้วครับควันดับแล้ว
ใน ขาวขาวนวลๆครับ กำลังได้205คะแนนนะครับองศาพ่อบอนะครับ
ได้รุ่นครับได้รุ่นได้รุ่นได้รุ่น รุ่นกันแล้วครับกับทีมงานธรรมยุ่นครับพี่น้อง
เอาหลาย บ่มีโตทวนลมน้ำหนักกิ่งหัวน้อยๆนะครับ ตัวมันเบาเลยนะครับ
ความเบามีครับพี่น้องครับทีมงานธรรมยุ่นครับ
องศาพ่อหรือไม่ติดตามนะครับ ให้ความสนใจ กับเลขเลยนะครับ
คนสนใจครับเลขเลยครับเบาครับเบาเบาตอนนี้ครับ
260ผ่านไป
โอ้
อยากลงแล้วไม่อยากลงแล้ว
หาฟัง
ย่างนี้เลยตอนนี้ย่างนี้เบา
พี่น้องแฟนพันธุ์แท้
เบาเป็นเบา
เบิ้งให้เห็นนะครับ
นอนตาเดียวเลยนอนตาเดียว
เบิ้งให้เห็นนั่น
บ่อยากลงเลยไป
ตาก็เห็นตลอดเบิ้งไปน้ำกัน
อยากลงเลยไป เบาอย่างขนาดได้นอนถูกลงใจเลยได้ไป
จังสีบ่ได้ว่าแน่นั่นแน่นี่ บอกพี่บอกน้องว่าเลข30 40นี่แพ้บ่เป็นนะครับ เบิ่งเลยนะครับ300ผ่านไป เบิ่งคักๆเบิ่งคักๆหันหัวด้านขวาหัวด้านซ้ายในป่า
ถึงหอใช้หรอป้าหอใช้หรอ
เบาเบา
ล้วนๆเบิ่งให้ดีเบิ่งให้ดีเป็นมือขาวล่างหางสีลงขวานะครับ
เบา
เบิ่งคักๆเลยพันเลย
เบา
ตาเป้าผมก็ว่าพ่อได้โยนั่นเส้นทางขาวๆยังไงนั่น
เอาเบา
กำลังจะเคลื่อนออกไปครับ ให้ความสนใจด้วยนะครับให้ความสนใจด้วย
30ผ่านไป30แล้ว30ผ่านไป30
60ไปหา70เบิ้งให้ดี60ไปหา70เบิ้งให้ดี
ตีลงตีลงตี
40ผ่านไป เบิ้งครับเบิ้งครับ ฝาขาวเป็นทางนะครับเบิ้งครับ50 ผ่านไป
ผ่านไป
เลข70ไปหา80บาทนี่ เบิ้งครับบาทนี่ เบิ้งครับครับ60ผ่านไป
ผ่านไป
แน่นอนบ่บาท แน่นอนบ่บาท บอกพี่บอกน้องว่าเลข70นี่ หวานเจี๊ยบ เลข80กับ
หวานเจี๊ยบ
เงื้อบ่บาท
สุดยอดครับ
80ผ่านไป ยังทำเวลาครับกันไปไม่ยังไงมานั้น
ทำยุ่นครับทำได้ครับพี่น้องครับ
3ลงมา จึง จังบัก